ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตามไอดีไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์แอดไซน์ก่อนนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสได้ไปเช่ากับเฮียท่านหนึ่งนะครับต้องขอบคุณเฮียมากๆนะครับที่แบ่งปันให้ปิติสามหนึ่งครับได้เช่ามากับเฮียเจ้าเดียวนะครับ ยี่สิบสี่องค์นะครับ ใครมีพระหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับแบบนี้หรือจะเยอะกว่านี้หรือจะกี่องค์องค์เดียวสององค์ผมรับเช่าทุกหมดทั้งหมดนะครับแล้วก็รับเช่าทุกสภาพพระนะครับยิ่งสวยยิ่งได้ราคาวันนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับเพิ่งได้เช่ามาสดๆร้อนๆนะครับจับเนี่ยร้อนจีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับก็เริ่มจากนะครับ ได้เช่าปิดตาจัมโบ้สองนะครับ อ่าผงธูปนะครับ สภาพสวยนะครับมาก นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นจัมโบ้สองเป็นใบลานหินคกนะครับ นี่ก็สวยมากนะครับ อ่าอันนี้เป็นจัมโบ้สองนะครับเนื้อแก่ น้ำมันตั้งอิ่วนะครับสภาพสวยเช่นกันนะครับอ่าแล้วก็มีอันนี้อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ ปลดหนี้เกสรนะครับตะกรุดสองดอกนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าใครมีแบบนี้บอกได้เลยนะครับ แล้วก็ปลดหนี้ยันนะนะครับ อันนี้ตลับเพชรนะครับปิดหลังนะครับและอันนี้ก็เป็นปลดหนี้ยันนะเช่นกันนะครับ อ่า แล้วก็มาเป็นปลดหนี้ยันตีนะครับ อ่า ยิ่งสวยยิ่งได้ราคาครับส่งรูปไปดูได้เลยนะครับถ้าใครจะขายนี่กระหนกข้างเกสรปีสองพันยี่สิบสองนะครับ สร้างแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ อ่าสององค์นี้ก็เป็นกระหนกข้าง เป็นตะกรุดเงินคู่นะครับ นี่ครับถ้าใครเก็บแบบเลี่ยมทองนี่ไม่ต้องแกะทองขายนะครับผมซื้อทองในราคาปัจจุบันเลยนะครับอย่างนี้นะครับก็คือซื้อทั้งพระบวกทองนะครับอ่า เรามีอุปกรณ์เช็คทองมีตาชั่งนะครับซื้อแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับอันนี้นัทนะปีสองพันยี่สิบสองนะครับตะกรุดเงินคู่ นะครับอันนี้ตุ๊กตาใหญ่นะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เฮียท่านนี้นี่เลี่ยมทองสภาพสวยหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น พระเชวเป่งยงนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ให้ดูทีละองค์อีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ยันดงเล็กนะครับ เนี่ยเนี้ยมีตลับนะครับผมก็ตีตลับต่างหากให้เลยนะครับอ่าก็เป็นราคาเหมือนตามร้านทองทั่วไปเลยนะครับตีได้ตามนั้นเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อตามราคาทองแต่ละวันนะครับยันดงเล็กและนี่ศิวลีนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนื้อใบลานนะครับสภาพสวย นะครับแล้วก็มีตุ๊กตาเล็กนะครับ เกสใบลานกับเกสรนะครับนะ และด้านบนนี่ก็เป็นเหรียญนะครับ ปีหนึ่งหกเสริมนะครับแล้วก็พัดยศนวะปีหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็สังกจายนะครับเก เนื้อนวะโลหะสามองค์นะครับสามโค้ดนะครับ อ่า แล้วก็ล้อแม็กนะครับ อันนี้ล้อแม็กล้อแม็กจริงมีตลับนะครับ แต่อันนี้ต้องแกะมาเช็คความแท้นะครับ เพราะว่ามีโค้ดล้อแม็กนี่ถ้าไม่เห็นโค้ดนี่ซื้อไม่ได้เลยนะครับ เคดีมากนะครับอ่ะแฟนเพจครับ ก็มารีวิวให้แฟนเพจดูประมาณนี้นะครับ ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับ รับเช่าเต็มที่เลยครับ ถ้าท่านมีส่งรูปไปดู สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ